สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับครูฟ้าอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้นะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของอะไรเอ่ยแต่ก่อนที่ครูฟ้าจะบอกนะคะครูฟ้ามีคำถามหนึ่งคำถามที่อยากจะฝากเด็กๆนั่นเองนะคะ ก็คือเด็กๆทราบไหมคะว่าตอนนี้นะคะ เด็กๆอาศัยอยู่จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จังหวัดที่เด็กๆอาศัยอยู่ตอนนี้คือจังหวัดอะไรคะนครปฐมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูฟ้าก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ในหน่วยของนครปฐมบ้านเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่า จังหวัดนครปฐมของเรานะคะ มีความเป็นมาอย่างไรเอ่ย นะคะ วันนี้นะคะครูฟ้าก็จะมีนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะไปฟังนิทานสนุกๆหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งนิทานเรื่องนี้ก็คือนิทานพญากงพญาพานนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังนะคะ แล้วเด็กๆจะทราบว่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมของเราเป็นมาอย่างไรนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เมืองราชบุรี เมืองซึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของพญากง กษัตริย์แห่งนครปฐม เมื่อถึงกำหนดส่งเครื่องราชบรรณาการ หากไม่มีถวาย จะถูกพญากงยกทัพมายึดเมืองในเร็ววัน พญาพาน บุตรบุญธรรมของเจ้าเมืองราชบุรี จึงอาสานำทัพออกรบกับพญากง กษัตริย์แห่งนครปฐม กำลังพลของกองทัพพญากงนั้นมากกว่าหลายเท่า พญาพานจึงต้องอาศัยความเก่งกาจเพื่อฆ่าพญากงให้ได้จึงจะมีชัย เมื่อพญาพานชนะศึกจึงเคลื่อนทัพยึดเมืองนครปฐมและพระมเหสีเป็นของตน พระมเหสีเห็นแผลเป็นที่เกิดจากพานที่กระทบหน้าผากเมื่อแรกคลอด ก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือบุตรของตน จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พญาพานได้ฟัง โหรหลวงได้เข้าเฝ้าและทำนายดวงชะตาของพระโอรสไว้ว่า พระโอรสเป็นผู้มีบุญญาธิการสูง แต่จะฆ่าบิดาของตนเอง พญากงจึงมีคำสั่งให้นำพระโอรสไปฆ่าทิ้งเสีย พระมเหสีได้ยินดังนั้น จึงแอบพาพระโอรสไปทิ้งไว้หน้าบ้านของยายหอม พญาพานรู้สึกโกรธยายหอมที่ไม่บอกความจริง จึงสั่งทหารให้ไปฆ่ายายหอมทิ้ง บาปที่พญาพานก่อนนั้นทำให้พญาพานสำนึกผิด จึงสร้างเจดีย์เพื่อล้างบาปที่ไม่สามารถชดใช้ได้ ในปัจจุบันเจดีย์นี้ได้ชื่อว่าพระปฐมเจดีย์ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมนั่นเอง
เมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็ได้ฟังนิทานพญากงและก็พญาพานไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าพญากงพญาพานมีความสำคัญกับจังหวัดนครปฐมของเราอย่างไรเอ่ย ถ้ายังไม่รู้นะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะพญากงแล้วก็พญาพานนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ เป็นพ่อและลูกกันค่ะ ซึ่งได้ทำสงครามนะคะ เพื่อแย่งชิงบ้านเมืองกันนั่นเองค่ะ ซึ่งในสงครามครั้งนี้นะคะพญาพานนะคะ ได้เป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ โดยได้ฆ่านะคะ ผู้เป็นบิดาก็คือพญากงและยายหอมนะคะ ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูพญาพานมานั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะพญาพานก็ได้สำนึกผิดนะคะ จึงได้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์ของเราขึ้นมานั่นเองค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ แต่ก่อนมีชื่อว่าอะไรคะ ก็คือชื่อว่าพระธมเจดีย์นั่นเองค่ะ และกว่าที่จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ที่เด็กๆเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการบูรณะถึง 4 ครั้งนะคะ จึงทำให้ตอนนี้นะคะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ที่ ยิ่งใหญ่นะคะ สูงตระการตาอย่างที่เด็กๆเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะครูฟ้าก็จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักคำขวัญของจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะท่องตามคุณครูฟ้านะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตา แม่น้ำท่าจีน เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนี่นะคะก็คือคำขวัญประจำจังหวัดของจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเรามาดูกันที่สถานที่สำคัญของจังหวัดนครปฐมบ้านเรานั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่แรกเลยนะคะ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะคะ ก็คือวัดพระปฐมเจดีย์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์นะคะอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ จุดเด่นนะคะของพระปฐมเจดีย์นะคะ ก็คือเป็นเจดีย์ที่ใหญ่แล้วก็สูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนั่นเองนะคะ พระปฐมเจดีย์นะคะ จะเริ่มสร้างนะคะตั้งแต่ปีพ.ศ. 1100 นะคะ แล้วก็ในองค์ปัจจุบันที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะ จะบูรณะในปีพ.ศ. 2396 นั่นเองค่ะ ซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จะเป็นเจดีย์ใหญ่นะคะ รูปร่างนะคะ เป็นระฆังฟั่มนะคะ ปากผายนะคะ มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนพระพุทธรูปนะคะที่สำคัญนะคะที่ประดิษฐานอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ก็คือ พระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทาทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธ ราชปูชนียบพิตรนะคะ หรือที่ประชาชนทั่วไปเราเรียกกันว่า หลวงพ่อพระร่วงนะคะ หรือ พระร่วงโรจนฤทธิ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะสามารถชวนผู้ปกครองนะคะ ไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองได้เลยนะคะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือพุทธมณฑลนั่นเองนะคะ พุทธมณฑลนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนานะคะ ซึ่งตั้งอยู่นะคะในตำบลศาลายานะคะอำเภอพุทธมณฑลนั่นเองนะคะ ซึ่งพุทธมณฑลนะคะจะสร้างขึ้นนะคะ เพื่อฉลองวาระกึ่งพุทธกาลนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2500 ค่ะ มีนะคะพระพุทธรูปปางลีลานะคะ เป็นพระพุทธรูปประจำพุทธมณฑลนะคะ เรียกว่าพระศรีศากยะทศพลญาณนะคะ เป็นประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่มีความโดดเด่นทางจีวรนะคะ ผ้าจีวรนั่นเองนะคะ ที่พลิ้วเหมือนจริงนั่นเองค่ะ ซึ่งพุทธมณฑลนะคะ ใช้เป็นสถานที่ทำกิจกรรมนะคะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ หรือกิจกรรมวันสำคัญและประเพณีต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พระราชวังสนามจันทร์ค่ะ พระราชวังสนามจันทร์นะคะ ตั้งอยู่ในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมนั่นเองค่ะ โดยที่เริ่มสร้างนะคะ ขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ปีพ.ศ. 2450 นะคะ ซึ่งสร้างเพื่อนะคะเป็นสถานที่ประทับ มานมัสการพระปฐมเจดีย์นะคะ และเมื่อบ้านเมืองถึงยามวิกฤตนั่นเองนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ พระราชวังสนามจันทร์นะคะ ในช่วงเช้าก็จะเปิดให้ประชาชนนะคะ ได้เข้าไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ภายในพระราชวังสนามจันทร์ได้นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะ เด็กๆเราก็มาดูกันที่ของดีของจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองค่ะมาดูที่นี่ก่อนเลยนะคะ อะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ นั่นก็คือข้าวหลามนั่นเองค่ะ ข้าวหลามนะคะ ก็ของจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ก็จะพิเศษตรงที่จุกปิดนะคะ ก็จะเป็น ใบตองนั่นเองค่ะส่งกลิ่นหอมนะคะ เวลาเปิดฝาจุกออกมานะคะ แล้วก็จะพบเจอได้ที่องค์พระปฐมเจดีย์นั่นเองค่ะ ต่อมานี่เลยค่ะอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย นี่ก็คือส้มโอนะคะส้มโอนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นพันธุ์สายน้ำผึ้งหรือว่าพันธุ์ทองดีนะคะ ส้มโอนะคะ เราจะพบเยอะที่สุดก็คืออยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คืออะไรคะ กล้วยไม้ใช่แล้วค่ะ กล้วยไม้นะคะ ของจังหวัดนครปฐมนะคะ จะปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถส่งออกไปยังประเทศจีนได้ด้วยนะคะ ต่อมาอะไรคะเด็กๆข้าวสารค่ะ พื้นที่ของจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกค่ะ ก็เลยนิยมปลูกข้าวสารกันนะคะ ต่อไปอะไรคะมะพร้าวน้ำหอมเช่นกันค่ะ พื้นที่ของเราก็จะมีหลากหลายนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอม เด็กๆจะได้ทานแล้วชื่นใจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูที่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ต่างๆ ตามความนิยมของเด็กๆ หรือว่าผู้ปกครองได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะมีตลาดน้ำที่สำคัญนะคะ ก็จะได้แก่ตลาดน้ำดอนหวาย ตลาดน้ำลำพญานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทุ่งบัวแดงนะคะ ที่อยู่ในอำเภอบางเลนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ พิพิธภัณฑ์ก็จะมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งแล้วก็พิพิธภัณฑ์รถนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักจังหวัดนครปฐมของเราเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูฟ้าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ